เข้าไปเขียนเข้าไปให้ความคิดเห็นกันไว้เนี่ยนะคะเอ่อเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่เข้ามาเขียนเนี่ยเขารู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ
อืม
ครับ
คะหรือว่าเอ่อเขาคนที่เข้ามาเขียนเนี่ยเขียนข้อความอย่างเงี้ยต้องการที่จะสื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็มีการทำ opinion mining หรือว่า sentiment analysis นะคะเอ่อคำพูดคำว่า sentiment analysis เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการ
มันเหมือนเซนติเมตรไหมอะ
วิเคราะห์ sentiment <laughs> อ่าจะจะเชื่อมโยงอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ใช่อ่าไม่ใช่ค่ะนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม มันไม่ใช่เซนติเมตร <laughs>
อ่า เอ่อ sentiment เนี่ยเป็นความหมายเรื่องของเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะประมาณนั้นก็เอ่อการทำวิเคราะห์
ค่ะ อืม
ในเชิงนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะให้เจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าคนที่สนใจหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งที่โชว์ขึ้นอยู่บน
ค่ะ
social มีเดีย site ทั้งหลายหรือว่าบล็อกหรือว่าเว็บไซต์เนี่ยเว็บบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงไหนแล้วก็ใครรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
ครับ
นะคะตัวอย่างเช่นอ่ะจะมี tools บางตัวนะคะที่คุณจะสามารถรู้ได้นะถ้าคุณติดตั้ง tools นี้เนี่ยคุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมี YouTube วิดีโอเนี่ยพูดเกี่ยวกับ topic เรื่องอะไรที่ popular มากที่สุดนะคะบนฟอรัมหรือบน
อืม
YouTube
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าบน Wikipedia คือสิ่งที่ถูกเข้าไปแก้ไขหรือว่าเข้าไปโพสต์เข้าไปเขียนอยู่ใน Wikipedia เนี่ย
ค่ะ
มีการแก้ไขหัวข้ออะไรบ้าง
อันนี้คือมันจะมาเตือนเราเหรอคะว่า
นะคะ อ่าจะ
ไอ้เหล่านั้นมันมีอะไรใหม่บ้าง
ใช่เราก็จะได้รู้ไงว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเขาพูดถึงอะไรแล้วก็
ค่ะ
หัวข้ออะไรกำลังเป็นที่สนใจของคนอยู่นะคะถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ
เออ
Time Magazine ที่เมื่อสักครู่มีข่าวออกไปอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
คนพูดถึงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของสัมมนาของเราวันที่สิบสองนี้ก็เป็น
ครับ
Talk of the Town เหมือนกันนะใช่ไหมอืมคนพูดถึงกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้เราก็จะรู้ได้นะคะทีนี้เนี่ยถัดมานอกจากการทำเอ่อการทำ
คนพูดถึงกันเยอะมาก
sentiment analysis หรือ opinion mining แล้วเนี่ยเขาก็มีอีกเอ่ออีกการการทำคือดูเรื่องของ conversation หรือว่าบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะคะว่ามีใครใครพูดถึงอะไรซึ่งการทำเอ่อ
ค่ะ
conversation monitoring เนี่ยก็จะใช้ keyword เป็นหลักนะ
อืม
ครับ
คะใช้ keyword เป็นหลักก็จะทำให้เราได้รู้ว่าเอ่อณปัจจุบันนี้เนี่ยคนพูดถึงอะไรกันนะคะถัดมาเนี่ยหัวข้อย่อยที่แตกออกมาอีกอันนึงก็คือการทำ
ค่ะ
mood analysis นะคะ mood analysis ก็คือจะดูว่าคนเนี่ยเอ่อตอนณขณะนี้เนี่ยมี
อืม
mood อะไรเกิดขึ้นบ้างอะอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเอ่ เชื่อมนะคะความเกี่ยวโยงกันได้นะคะเมื่อตอนที่มีเอ่อเฮอริเคนคาทรีนาเกิดขึ้นในปี สองพันห้า นะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าคนที่เข้ามาโพสต์ข้อความอยู่ในสื่อทั้งหลายเนี่ยบนออนไลน์เนี่ยจะมี
อืม
mood ประมาณว่าวิตกกังวล
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้า เนี่ยเมื่อหนังสือเอ่อ Harry Potter เนี่ยวางจำหน่ายนะคะเอ่อคนก็บอกว่ามี mood ที่เป็นเรื่องของความตื่นเต้นเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะเขาเขาจับจับ
ครับ
mood จับอารมณ์ความรู้สึกของคนได้เอ่อขนาดนั้นเลยนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนนะคะคือเอ่อคุณพีรพลรู้จักเว็บไซต์ StubHub ไหม StubHub คือเว็บที่ขายตั๋วเป็นของ
อืมไม่รู้ครับ
eBay เจ้าของเดียวกันกับกับ eBay PayPal นะคะ
คล้าย ๆเหมือน
อ่า
Ticket Major อะไรเงี้ยเหรออืม
อ่าใช่ใช่ก็คือให้คนเข้าไปเอ่อซื้อตั๋วหรือว่าบิดนะสามารถเอาอย่างสมมุติว่าคุณซื้อซื้อตั๋วดูคอนเสิร์ตดูฟุตบอลดูอะไรไปแล้วเนี่ยเอ่อคุณไม่สามารถไปได้คุณก็สามารถเอาไปโพสต์ขายนะเอาไปโพสต์ขายได้จะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปทีเนี้ยเอ่อ
ครับ ครับ
StubHub เองเนี่ยเขาก็ใช้ monitoring tools หรือว่าใช้ tools ที่จะมาจับอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ของคนเนี่ยเอ่อบนเว็บไซต์ของเขานะคะทีนี้เนี่ยมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เอ่อมีการเอ่อ delay นะคะ
ค่ะ
เกมที่เป็นเอ่อของ Yankee กับ Red Sox นะคะเอ่ออเมริกันฟุตบอลนะคะทีนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าปรากฏว่าจากผลการวิเคราะห์เนี่ยนะคะก็ทำให้เขารู้ได้ว่ามีมีความรู้สึกที่เป็น
ค่ะ อืม
negative เกิดขึ้น
ครับ
อืม
นะคะณขณะนั้นเลยนะคะว่าเอ่อคนเนี่ยจะไม่ไม่พอใจกันเยอะนะคะทีนี้ก็เลยเอ่อเขาก็เลยทำการทำการแก้เกมนะคะแก้เกมได้ทันก็คือว่าเอ่อเหมือนกับว่าเราถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้นะรู้ปุ๊บเนี่ยเราจะตัดสินใจทำอะไรหรือเอ่อไม่ทำอะไรเนี่ยก็เราก็มีข้อมูลพร้อมพร้อมที่จะให้ผู้บริหารเนี่ยตัดสินใจได้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ล่ะเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะวัดผลได้หรือไม่สามารถที่จะติดตามได้ว่าณณขณะนั้นเนี่ยคนพูดถึงแบรนด์ของเราว่าอย่างไรนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่ชอบไม่ชอบอย่างไรอันนี้สำคัญนะคะเพราะ
ครับ อืม
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่าสื่อที่เป็น social มีเดียทั้งหลายเนี่ยจะเอ่อเป็นเป็นสื่อที่คนออกมาแสดงเรื่องของ feeling หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือ fact ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าคนจะเข้ามาเอ่อบอกว่าอ่ะเอ่อง่วงนอนหิวข้าวเอ่อดีใจไม่ชอบอยากไปทำนั่นอยากไปทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าคุณรู้นะคะก็คุณก็จะสามารถทำอะไรได้ทันท่วงที
อืม
อืม
นะคะอยากจะ ขายสินค้าหรือบริการอย่างเช่นคุณมี Product ใหม่ออกมานะคะมีสินค้าตัวใหม่อยากจะ launch นะคะ คุณก็เข้าไป ประกาศใน social มีเดีย
ครับ
นะคะแล้วก็จับดูซิว่า feedback ของคนที่อ่าน อ่านแล้วเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะเอ่อ
อืม
ดิฉัน เห็นคร่าวๆนะคะมีนักร้องท่านหนึ่งเอ่อโพสต์อยู่ใน
ค่ะ
Twitter บอกว่าเนี่ยมีมีผลงานของเขาออกวางจำหน่ายแล้ว
ค่ะ
ก็มีคนเข้าไปตอบว่าเออเนี่ยจะต้องไปหามาฟังใช่ไหมอ่ะ
อืม
อืม
ก็จะสามารถวัดได้ทันท่วงทีเลยว่าเออเนี่ยคนจะ ชอบหรือไม่ชอบแต่อย่างอย่างสมมุติว่าคุณบอกว่าอันนี้มีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วคนส่วนใหญ่ถ้าวัดออกมาแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่บอกว่าไม่อยาก ไม่อยากดูไม่อยากใช้ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องมาดูแลเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ โอ้ยอย่างนี้มันก็มีมันก็ทำให้เสียกำลังใจเหมือนกันเนอะบางครั้งมันไม่เคยมีเครื่องมือแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
อื ม ๆ
นะ
แต่คนก็ต้องเหมือนกับต้องทำใจ
นะคะ อ่า
ต้องเปิดเหรอ
เตรียมใจเพื่อจะรับพวกนี้ เพราะว่ามันมีประโยชน์
ใช่ คือรู้ดีกว่าไม่รู้ใช่ไหมคะ
และรู้เร็วด้วย
อ่า
แบบนี้
คือแบบว่าแบบทันท่วงทีมากๆเลยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าคนคนที่เป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงอะค่ะ
อา
อ่า
คือรู้แล้ว ไม่มันค้านอะ
เหวี่ยง
เออ
ฉันว่าฉันดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ต้องซื้อคอมพิวเตอร์ไว้หลายเครื่อง
<laughs>
เพราะจะเหวี่ยง
เออ
เอาคะแนนอันนี้ดีกว่า
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม